Hello everyone, today gonna show you how to make ขนมชั้น Let's start it. สวัสดีค่ะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะปูจะชวนทุกคนนะคะมาทำขนมชั้นทานเองที่บ้านนะคะ สูตรนี้ไม่ใช้แป้งเท้ายายม่อมนะคะ ก่อนอื่นนะคะเพื่อนๆเนี่ยนำส่วนผสมที่เป็นของเหลวนะคะ แล้วก็น้ำตาลเกลือนะคะ มาคนละลายนะคะ เล็กน้อยนะคะบนไฟนะคะ โดยที่ไม่ต้องนานมากนะคะ เราจะใช้เวลาตรงนี้แค่พอให้น้ำตาลละลายเท่านั้นเองนะคะ จากนั้นก็พักให้เย็นนะคะ แล้วค่อยๆนำมาผสมกับแป้งมันและแป้งข้าวเจ้าที่เราเตรียมไว้นะคะ ค่อยๆทยอยใส่ตัวน้ำกะทิลงไปทีละนิดนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เพื่อนๆจะต้องนวดแป้งนะคะ ประมาณ 5 นาทีนะคะ เพื่อเพิ่มความเขาเรียกอะไรเหนียว ความเหนียวนะคะ ให้กับตัวขนมของเรานะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้แป้งเท้ายายม่อมนะคะ เราก็จะใช้วิธีการนวดแทนนะคะ จะทำให้ตัวขนมของเรามีความเหนียวยิ่งขึ้นนะคะพอนวดแป้งจนได้ที่แล้วนะคะ ก็ให้ใส่น้ำกะทิที่เหลือนะคะ ลงไปทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็กรองสักหนึ่งรอบนะคะ จากนั้นเนี่ย เมื่อเรากรองเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้แบ่งตัวน้ำกะทิของเรานะคะ เป็น2ส่วนด้วยกันนะคะ เพื่อที่จะทำสีเขียวนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีใบเตยก็ใช้เป็นสีผสมอาหารหยดลงไปได้เลยนะคะ แต่ถ้ามีใบเตยก็เดี๋ยวเราจะนำใบเตยนะคะ ประมาณ 4 ใบนะคะ ลงไปปั่นในตัวแป้งเลยนะ น้ำแป้งเลยนะคะ พยายามปั่นให้ได้สีเขียวออกมาเยอะที่สุดนะคะ จากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆกรองด้วยผ้าขาวบางอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้ากรองด้วยตะแกรงอย่างเดียวเนี่ย มันอาจจะมีเศษผงของใบเตยหล่นลงไปได้นะคะ มันก็จะดูไม่น่ารับประทานเนาะ ถ้าเราใช้ผ้าขาวบางนะคะ ตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของการกรองฝุ่นแล้วก็กรองเศษใบเตยได้ดีค่ะ พยายามคั้นตัวน้ำแล้วก็แป้งออกมาให้ได้เยอะที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมนึ่งกันเลยค่ะ เวลานึ่งนะคะ ก่อนนึ่งให้เพื่อนๆนำตัวพิมพ์นะคะ มานึ่งประมาณ 3-5 นาทีก่อนนะคะ จากนั้นเนี่ยก็ให้เพื่อนๆนะคะ ใส่ตัวน้ำกะทิของเรานะคะ ชั้นละประมาณ 1 ช้อนชานะคะ ก็ใส่คนละสีกันได้เลยนะคะ เพื่อจะได้มีความสวยงามนะคะ ในแต่ละชั้นนะคะ เราจะนึ่ง 3 นาทีด้วยกันค่ะ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนครบชั้นสุดท้ายนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย เดี๋ยวชั้นสุดท้ายนะคะ เราก็จะนึ่งเป็นเวลา 10 นาทีด้วยกันนะคะ ก็คือชั้นท้ายสุดแล้วนะคะ นึ่งนานสุด 10 นาที ทีนี้เนี่ย ในระหว่างที่เพื่อนๆหยอดแป้งนะคะ ให้พยายามคนตัวน้ำแป้งของเราด้วยนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะนอนก้นนะคะ ตัวแป้งของเราก็คือเดี๋ยวมันจะไปกองอยู่ที่ก้นแล้วมันจะไม่พอดีนะคะ ครบ 10 นาทีแล้วนะคะ ก็นำออกจากหม้อนึ่งได้เลยนะคะ ก่อนที่จะแกะออกจากพิมพ์นะคะ เพื่อนๆจะต้องพักขนมให้เย็นที่สุดนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเดี๋ยวมันจะติดตัวพิมพ์ได้นะคะ พยายามใช้ความเบามือนิดนึงนะคะ <laughs> ในวิดีโออาจจะดูแบบรุนแรงนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็เพื่อนๆคนไหนที่ใจเย็นๆก็พยายามเบามือหน่อยนะคะ เพราะว่ามันอาจจะทำให้เสียรูปได้นะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆแกะออกมานะคะ ก็ลองฝึกทำดูไปเรื่อยๆนะคะ ทำบ่อยก็จะเกิดความชินนะคะ ความชำนาญ แต่ว่าสูตรนี้รับประกันว่าอร่อยแน่นอนนะคะ ยังไงผู้ต้องขอขอบคุณครัวแม่ซีน้องมดดี้ด้วยนะคะ เพราะว่าได้ดัดแปลงสูตรมาจากของพี่เขานะคะ แล้วก็สำหรับขนมสูตรนี้นะคะ ก็จะมีความหอมหวานนะคะ กำลังดีนะคะ เนื้อขนมก็เหนียวนุ่มอร่อยนะคะ สามารถไปทำขายได้เลยนะคะ ยังไงคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ